สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม ปี 2568 เรามาพิจารณาวิเคราะห์ดวงชะตากันไปในแต่ละด้าน เนื่องจากในเดือนสิงหาคมนี้มีดาวหลายดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะ และการดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทาง เราจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2568 ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาฟ้าเปิดอย่างมากเลยทีเดียวค่ะในระยะเดือนสิงหาคมนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะลงตัวลงรอยส่งพลังส่งอิทธิพลที่ดีต่อชาวลัคนาราศีตุลจากอิทธิพลการโคจรยกย้ายของดาวหลายดวงไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์แล้วก็การโคจรยกย้ายของดาวพระพุธอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีทิศทางมีแนวโน้มว่าจะเจอกับเรื่องราวดีๆและมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จได้ค่ะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สมัยขอเริ่มวิเคราะห์ที่ดาวแต่ละดวงกันก่อนนั่นก็คือเริ่มจากดาวพระพุธนะคะดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีตุลค่ะดาวพระพุธในวันที่3สิงหาคมปี 2568 ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนั่นก็คือมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะนับว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความสดใสจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเมื่อดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนสุภะมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะงานใดก็ตามที่คุณหยิบจับทำมักจะมีความสำเร็จราบรื่นเรียบร้อยผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมผลักดันสนับสนุนคุณจะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการเรียนรู้การวิจัยก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จราบรื่นด้วยนั่นเองค่ะและดาวพระพุธก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ งานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนวางกลยุทธ์แท็กติกงานที่เกี่ยวข้องกับการ support ผู้คนงานเบื้องหลังงานออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จนะคะส่วนงานที่ต้องระมัดระวังก็น่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีการเงินการธนาคารรวมไปถึงเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆเงื่อนไขข้อตกลงอันนี้อาจจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบกันหน่อยค่ะในจังหวะที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลได้ไอเดียใหม่ๆนะได้เข้าสังคมได้เจอผู้คนหรือได้เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นสิ่งที่คุณไม่เคยรู้คุณก็จะได้รับรู้ไอเดียต่างๆที่มันไม่เคยผุดขึ้นมามันก็อาจจะได้ผุดขึ้นมาในระยะนี้ก็ได้หรือไม่เช่นนั้นนะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคอย support คอยผลักดันให้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนั่นเองค่ะก็ถือว่ายังเป็นระยะที่ส่งเสริมดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สำหรับดาวดวงถัดมาค่ะนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ในวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุลได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาในเรือนลาภะนี้นะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับลาภผลเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมิตรสหายคนสนับสนุนเพื่อนฝูงความสัมพันธ์นะคะดังนั้นอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์เนี่ยที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมสมัยจึงมองว่าสมัยอยากจะแยกการพิจารณาดาวพระอาทิตย์ออกเป็น2ช่วงค่ะในระยะปักแรกดาวพระอาทิตย์ยังโคจรสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะเรือนการงานส่งเสริมดีในแง่ของการงานค่ะงานจะคึกคักคึกครื้นมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามามีคนรู้จักสินค้าและผลิตภัณฑ์ของคุณมากยิ่งขึ้นการติดต่อเจรจางานก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยคุณจะมีสภาวะของความเป็นผู้นำค่ะมีการคิดมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหากอยู่ในสภาวะที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจชาวลัคนาราศีตุลก็จะทำได้ดีนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักด้วยใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียนักร้องนักแสดงก็จะมีความโด่งดังนั่นเองค่ะพอเข้าสู่ระยะปักหลังที่ดาวพระอาทิตย์มาสถิตเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือจะมีข่าวดีเรื่องการเงินการทองเข้ามาคุณถือว่ามีดวงเศรษฐีนะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีเพื่อนฝูง connection ที่คอยส่งเสริมผลักดันทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจากที่เคยติดขัดก็มีความ flow ตัวมากยิ่งขึ้นการเงินการทองไหลลื่นคล่องมือจัดการการเงินได้ดีขึ้นใครที่เคยมีปัญหาทางด้านการเงินการทองมาก่อนปัญหาเหล่านั้นก็จะเริ่มคลี่คลายในที่สุดค่ะสมัยมองว่าในระยะปักหลังของเดือนสิงหาคมชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทำเรื่องกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆมีโอกาสกู้ได้กู้ผ่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติด้วยนั่นเองนะคะ ดาวดวงถัดมาที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะซึ่งดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลดาวพระศุกร์ก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวตุลด้วยนะคะในวันที่ 22 สิงหาคมดาวพระศุกร์ได้โคจรยกเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคดาวประจำตัวเป็นราชาโชคนี่ถือว่าเป็นช่วงกอบโกยเงินกอบโกยทองเป็นจังหวะขาขึ้นเป็นช่วงดวงชะตาฟ้าเปิดเป็นช่วงที่เฮงปังอย่างมากเลยทีเดียวต่อชาวลัคนาราศีตุลคุณจะหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะประสบพบเจอกับโอกาสเจอลู่ทางที่ดีเมื่อดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนกัมมะหยิบจับทำงานอะไรงานนั้นก้าวหน้าขยับไปข้างหน้ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจการค้าการขายเป็นไปอย่างคล่องตัวคึกคักไม่ว่าจะเป็นการดีลงานกับทางไกลทางต่างประเทศหรือลูกค้าที่อยู่ใกล้มือใกล้ตัวงานออนไลน์ออฟไลน์ก็ล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีตุลธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามความบันเทิงอาหารเครื่องดื่มการบริการงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงเสื้อผ้าหน้าผมงานการตลาดงานการแสดงล้วนแล้วแต่จะสร้างความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีตุลได้ทั้งนั้นนะคะจะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณเป็นอย่างมากแต่ดาวพระศุกร์นะคะก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะก็ต้องขอบอกกันตามตรงแม้ว่าจะเป็นราชาโชคคำกลอนที่อธิบายคำว่าราชาโชคนั้นคือการได้โชคดังพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองมันก็เป็นเพียงคำกลอนค่ะแต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆขนาดนั้นคุณต้องลงทุนลงแรงและลงมือทำอย่างตั้งใจแต่มันไม่มีอะไรที่เกินความพยายามของชาวลัคนาราศีตุลค่ะขอให้คุณมุ่งมั่นทำอย่างเต็มที่และที่สำคัญคุณต้องโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำต้องทำให้มันอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องถูกศีลถูกจริยธรรมไม่ผิดกฎเกณฑ์นะคะก็จะนำพาความสำเร็จมาสู่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างดีค่ะ ต่อมานะคะดาวพระเสาร์ค่ะได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2568 ดาวพระเสาร์ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมค่ะเมื่อดาวพระเสาร์ดาวที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินนั่นก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้จัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินชาวลัคนาราศีตุลหลายคนหลายท่านวางแผนรีโนเวทบ้านวางแผนซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านวางแผนการซื้อบ้านซื้อรถบางคนอยากจะขายคันเก่าเพื่อซื้อคันใหม่บางคนมีบ้านแล้วหนึ่งหลังอยากจะซื้อคอนโดเพิ่มบางคนนะคะก็อาจจะมีการลงทุนในธุรกิจกิจการเพิ่มเติมมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับครอบครัวเครือญาติอันนี้เกิดขึ้นได้สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศา มาสถิตอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยมาอยู่ในเรือนปุตตะคุณก็อาจจะต้องพึงระมัดระวังเรื่องลูกหลานหน่อยนะลูกหลานบริวารมีเรื่องให้คุณเป็นห่วงเป็นใยหรือบางทีเขาอาจจะแข็งข้อดื้อรั้นไม่ค่อยเชื่อฟังคุณหรืออาจจะทำอะไรผิดมาแล้วคุณต้องเข้าไปแก้ไขต้องเข้าไปจัดการเรื่องราวเหล่านั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าเราจะมองในแง่ดีนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลมีความอดทนมีความเข้าใจเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณจะค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ปไม่รีบร้อนไม่ดื้อดึงค่อยๆใช้เหตุและผลเข้าแก้ปัญหานั่นเองค่ะ สำหรับดาวดวงต่อมานะคะก็คือการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธซึ่งเป็นการโคจรโยกย้ายครั้งที่2ในเดือนสิงหาคมนี้ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีตุลได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาส่งเสริมดีในแง่มุมของเงินเงินทองทองและโชคลาภค่ะมีเกณฑ์ที่จะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีตุลได้เงินฟลุกๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นการได้โชคจากคำพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นวาจาพารวยวาจานำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณนะแล้วก็เรื่องของการค้าการขายจะส่งเสริมดีมากๆดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนลาภะนี้เป็นทั้งมหาจักรอุจจาวิลาสแล้วก็เป็นทั้งราชาโชคโอ้โหส่งผลดีต่อด้านการเงินอย่างจริงจังค่ะชาวลัคนาราศีตุลหยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นนะคะก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมุ่งมั่นและตั้งใจทำในสิ่งที่คุณทำให้ดีที่สุดค่ะส่วนดาวพระอังคารนะคะก็ยังทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกันนั่นก็คือสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาก็จะช่วยลดพลังงานความเร่งรีบความใจร้อนในตัวของคุณลงไปได้บ้างความมุทะลุหุนหันพลันแล่นก็จะลดลงซึ่งส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีเหตุมีผลทำอะไรด้วยความใจเย็นและรอบคอบมากยิ่งขึ้นค่ะ หากเราจะพิจารณากันไปในแต่ละด้านในแต่ละช่วงชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลหากเราจะมองในแง่มุมของการทำงานนะคะก็ต้องขอบอกเลยว่าเดือนสิงหาคมนี้การงานโดดเด่นมากมีความมั่นคงมากขึ้นการค้าขายคึกคักคึกครื้นบางคนก็จะเริ่มคึกคักมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาอาจจะเป็นทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลท่านที่ทำงานประจำมีโอกาสได้ผลักดันค่ะขออภัยค่ะมีโอกาสได้ถูกผลักดันค่ะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ย้ายแผนกย้ายสาขามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุน support เป็นอย่างดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจให้คุณทำงานสำคัญสำคัญหรือทำโปรเจกต์สำคัญสำคัญด้วยนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในแง่มุมของการทำงานอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องตัวเลขนะรวมไปถึงงานบัญชีการเงินการธนาคารต้องรอบคอบสักหน่อยค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าไปหลงเชื่อคำพูดคนง่ายๆและในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปค้ำประกันให้ใครยังไม่เหมาะที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองยังตั้งตัวไม่ตรงนะคะในแง่มุมของการเงินต่อเลยค่ะชาวลัคนาราศีตุลถือว่าการเงินของคุณนั้นดีขึ้นตามลำดับ นอกจากจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของคุณแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการลงทุนการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ได้เงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกัน รวมไปถึงการเรียกร้องความยุติธรรมในเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์รายได้และการเงินล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวตุลในระยะเดือนสิงหาคมนี้ถ้าคุณจะต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นการขอกู้ขอสินเชื่อนะคะหรือแม้แต่การเรียกร้องผลประโยชน์ของตัวเองนะคะหรือการลงทุนอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของความรักความสัมพันธ์ชาวตุลท่านใดที่โสดมีเสน่ห์มากดาวประจำตัวของคุณเป็นราชาโชคมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบหรือถ้าคุณไปจีบไปชอบใครก็มักจะมีโอกาสจีบติดมีโอกาสสำเร็จได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งชาวลัคนาราศีตุลคุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจมักจะเจอกับคนที่มีฐานะดีหรือมีการเรียนการศึกษาที่ดีหรือถ้าเป็นวัยทำงานก็จะได้เจอกับคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีด้วยนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วในช่วงนี้นะความสัมพันธ์ของคุณก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นปกติไม่ได้มีอะไรหวือหวาอาจจะมีทะเลาะกันบ้างแง่งอนกันบ้างในบางช่วงก็ขอให้พูดให้จากันดีๆมีเหตุมีผลอย่าประชดประชันอย่าพูดแบบทิ่มแทงกันแบบนั้นไม่เอานะคะและบางคนชอบขุดเรื่องเก่าเอามาทะเลาะใหม่แบบนี้ก็จะทำให้เรื่องมันคาราคาซังปัญหามันก็ไม่จบสักทีเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พูดด้วยเหตุและผลจะดีกว่าชาวลัคนาราศีตุลท่านที่มีคู่มีเกณฑ์ที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวไปทางไกลทางต่างประเทศหรืออาจจะได้ลงทุนหรือวางแผนการแต่งงานแต่งการก็ได้รวมไปถึงการวางแผนซื้อบ้านซื้อรถในระยะนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลหลายคนหลายท่านที่แต่งงานแล้วอาจจะได้วางแผนมีบุตรมีลูกนะเพราะว่าดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะอาจจะมีข่าวดีเรื่องการมีบุตรมีลูกหรือว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามาครอบครองเช่นมีญาติมาอยู่ด้วยหรือว่ามีสัตว์เลี้ยง ตัวใหม่ๆมาอยู่ด้วยกับคุณนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้ให้คุณพึงระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำอย่างเช่นโรคไตเบาหวานดูให้ดีนะแล้วก็อย่าพยายามทานน้ำตาลมากจนเกินไปหลีกเลี่ยงความหวานหลีกเลี่ยงของทอดของมันชาวตุลหลายคนหลายท่านมีอาการ เขาเรียกว่าเป็นร้อนในเป็นแผลในปากอย่างนี้เป็นต้นนะคะระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฟันและเหงือกถ้าจะแก้เคล็ดนะก็บริจาคร่างกายไปขูดหินปูนหรือถอนฟันอย่างนี้เป็นต้นค่ะชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังการนอนไม่หลับความเครียดสะสมพักผ่อนไม่เพียงพออ่อนล้าเหนื่อยล้าง่ายด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ